มาแล้วมาแล้วค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการดาราเดลี่บันเทิงไลฟ์พบกันอีกเช่นเคย สิบเจ็ดนาฬิกาทาง Facebook Dara Daily .com และ YouTube Dara Daily Official จัดเต็มกับการอัปเดตข่าวสารของคนดังที่คุณชื่นชอบ อยากรู้ข่าวสารของดาราซุปตาท่านไหนก็สามารถมาบอกเรากันได้นะคะ และวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับพระเอกหนุ่มขวัญใจของใครหลาย ๆ คน นั่นก็คือหนุ่มเจมส์มา ที่มาพร้อมกับละครเรื่องใหม่ โรแมนติกคอมเมดี้ลี้ลับเรื่องดวงตาที่ สาม ผลงานของผู้จัดมากฝีมืออย่างพี่หน่อยบุษกร ความสนุกสนานและการทำงานของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ตามพี่ต้นไปพูดคุยกับหนุ่มเจมส์มาพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าเป็นไงบ้างเจมมาช่วงนี้เรา
ดีครับช่วงนี้ก็อยู่บ้านแล้วก็คอยถ่ายคลิปโปรโมทละครให้แล้วก็ส่งไปที่ช่องส่งไปให้ พี อาร์ อะไรอย่างนี้ครับงานมีอยู่แค่นี้เลยครับช่วงนี้
อืมให้เล่าถึง character ของเรื่องนี้หน่อยครับเจมมา
ก็ละครเรื่องนี้รับบทเป็นตีการนะครับตีการเป็นเด็กที่ ซื่อแล้วก็เป็นเด็กที่เชื่อคนง่ายและเป็นเด็กที่เห็นผีครับตลอดเวลาตั้งแต่เด็กๆตีการเขาโตอยู่ต่างจังหวัดแล้วเขาเรียนอยู่ต่างจังหวัดเขาก็อยู่ต่างจังหวัดตลอด บวชเอยเป็นทหารก็อยู่ต่างจังหวัดแต่ว่ามันมีเหตุที่เขาต้องเข้าเมืองมาเพื่อที่จะมาตามหาปุ้มก็คือแฟนของเขาคนที่เขารักนี่แหละครับ เขาต้องเข้าเมืองมาเพราะว่า ตีการจะมีอายุถึงแค่ยี่สิบห้าพอพอเป็นเจเพศแล้วเนี่ยตีการจะมีปัญหาตีการจะต้องตายครับ
ยากไหมครับ
บทนี้แหละครับบทนี้เหมือนจะง่ายนะครับแต่ว่าคือบทนี้ง่ายตรงที่ว่ามันใกล้ตัวอายุอ่ะเราผ่านหมดแล้วเราเคยเราเคยผ่านอายุแบบนี้มาแล้วเพราะฉะนั้นมันง่ายที่จะเป็นอายุ น้อยแต่มันยากที่จะทำยังไงไม่ให้มันเป็นตัวเอง นึกออกไหมครับคือตัวละครเนี่ย มันอาจจะมีตัวเองบ้างแต่ว่าพื้นฐานของตัวละคร background เนี่ยเขาเป็นเด็กที่โตต่างจังหวัดเขาเป็นคนเห็นผีเขาเป็นคนที่ซื่อเป็นคนที่แบบ ไม่คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราต้อง เหมือนค่อนข้างทำความเข้าใจแล้วคิดใหม่ทำใหม่นิดหนึ่งในตัวละครแล้วเราทำยังไงไม่ให้ไม่ให้มันดูแบบ ไม่ให้มันดูแปลกหรือเป็นตัวเรามากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามันมีความเป็นตัวเราได้แต่ทำยังไงให้มันพอดีเท่านั้นเอง
อืมแตกต่างจากสองเสสองเสน่หาเยอะเลยใช่ไหม
แค่อายุก็แตกต่างแล้วนะครับแล้วก็แค่เอ่อ background ไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยก็แตกต่างมากๆสองเสน่หาตัวละครฉลาด ตัวละครรู้ทัน เกือบทุกอย่างแต่ก็ แต่ก็อาจจะไม่ได้เป็นฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยครับส่วนตีการไม่รู้แต่พยายามเป็นฮีโร่แล้วก็ช่วยทุกคนจากจากปัญหาผีที่เขามีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
เสน่ห์ของเรื่องนี้ของอยู่ตรงไหนครับเจมมา
เสน่ห์ของเรื่องนี้เหรอครับผมว่า เคมีของตัวละครที่ที่ เคมีของกลุ่มตัวละครใช้คำนี้ดีกว่าคือมันไม่ได้มันเป็นเรื่องราวของชีวิตของเด็กคนหนึ่งที่ชื่อตีการก็จริงแต่เคมีของตีการกับกับปุ้มเคมีของตีการกับเดอะแก๊งที่อยู่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเคมีใหม่ที่ตัวผมเองก็ไม่เคยสัมผัสในการทำงานมาก่อน ปกติเราทำงาน เราก็จะอาจจะมีเคมีแค่กับนางเอก ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องนี้ทุกคนมีเคมีที่ที่ที่แปลกใหม่ที่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็อยากให้คนดูได้ดู แล้วที่สำคัญคือใครที่อยากดูแบบละครที่เป็น ผี comedy แล้วดูอะไรที่มันไม่เครียดเท่าไหร่ครับดูอะไรที่มันบันเทิงอย่างเงี้ยอยากให้ดูเรื่องนี้ครับ
อืมเล่าความประทับใจร่วมงานกับมิวหน่อยครับเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
การทำงานกับมิวอ่ะเป็นอะไรที่ผมประทับใจมากๆอย่างหนึ่งนะครับคือ เขา เราเคยร่วมงานกันในคุณชายมาก่อนแล้วตอนนั้นก็เป็นเหมือนแบบเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาอายุมากกว่าเราเราก็เรียกเขาพี่เขาก็เรียกเราว่าเจมส์อะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาถึงเรื่องนี้ปุ๊บแบบเราก็ทำยังไงให้แบบทลายความเป็นพี่น้องก่อน ให้มันเป็นให้มันสนิทกันมากขึ้นแล้วพอมันสนิทกันมากขึ้นตัวละครมันแบบมีชีวิตชีวามากขึ้น เขาเป็นคนที่ทำงานด้วยแล้วแบบ ทุกอย่างที่เขาทำมันน่ารักหมดเลยครับแล้วก็มีหลายๆอย่างที่ที่เราเห็นตัวตนของเขาแต่ว่าในละครในฉากเขาเนี่ยเขามี เซอร์ไพรส์ให้เราตลอดเวลาครับมีมีความแบบมีตัวมีความชัดเจนของตัวละครตลอดเวลาที่ ในทุกๆสิ่งที่เขาเห็น
อืมจากละครเรื่องคุณชายมาเรื่องนี้เปลี่ยนกันไปเยอะไหมการตรงการแสดงของแต่ละคนกับมิว
เปลี่ยนนะครับเพราะตอนคุณชายทั้งผมแล้วก็มิวใหม่ทั้งคู่เลยพอพอเราเริ่มงานกันตั้งแต่วันแรกอย่างเงี้ยเราก็เห็นกันและกันมาตั้งแต่วันแรกก็คือแบบทั้งแบบเรียนรู้งานเรียนรู้ประสบการณ์พอมาวันนี้ต่างคนต่างผ่านงานมาเยอะก็มาร่วมงานกันใหม่ มันก็เห็นพัฒนาการเยอะเหมือนกันนะครับ เห็นว่าแบบเออแบบทุกอย่าง smooth วันแรกๆอาจจะแบบยังงงๆอยู่อะไรเงี้ยพอมาถึงวันนี้ทุกอย่าง smooth มันก็เป็นอะไรที่แบบที่ดีเหมือนกันครับที่ได้ร่วมงานกับเขา
อืมแสดงว่าแฟนละครไม่ผิดหวังแน่นอนกับเจมมากับมิวเรื่องนี้
ผมว่าคนดูจะได้เห็นเคมีที่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคือปกติเคมีของเรากับนางเอกก็อาจจะเป็นแบบเคมีโรแมนติก เคมี เอ่อดราม่าเคมีอะไรอย่างเงี้ยแต่คนคนดูจะได้เห็นเคมีของความผูกพันมากกว่าในในเรื่องนี้เพราะว่าตัวละครเป็นสนิทกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ชีวิตจริงผมกับมิวก็สนิทกันมากๆเหมือนกันมันก็เลยทำให้คนดูน่าจะได้เห็นเคมีใหม่ๆที่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างน้อยสำหรับผมเนี่ยไม่เคยมีเคมีแบบนี้แน่นอนครับ
เล่าถึงบรรยากาศในกองหน่อยตัวละครแต่ละคนทั้งแพทณปภาทั้งอ้นศรีพันธ์ก็คือ ตลกหมดเลยมีแสดงว่ากองนี้ตลกใช่ไหม
ตลกตลกและสนุกครับ คือผมว่ามัน ผมใช้คำว่าบันเทิงมากกว่าตลกเพราะว่าคือมันตลกสถานการณ์นะครับแต่มันบันเทิงพอเราดูแล้วมันมันมันบันเทิงตรงที่ว่าแบบ เออแต่ละคนก็มีความสุขของแต่ละคนนะครับอย่างพี่อ้นพี่แพท พี่ฟอยเขาก็มีเววิธีการ ใช้ชีวิตในแบบของเขาคนหนึ่งก็ พี่แพทก็เอาลูกมาพี่อ้นก็รีวิวข้าวตลอดเวลาพี่ฟอยก็ เอ่อมาก็เหมือนแบบจะไปแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนทุกคนมีความแตกต่างผมก็อยากยูก็อยากแต่พอมันมารวมกันมันถึงเกิด ความวุ่นวายในในซีนมันถึงเกิดชีวิตของตัวละครขึ้นมา นี่นี่คือเป็นสิ่งที่แบบชัดเจนมากในละครเรื่องนี้ครับ
อืมเหมือนเรื่องนี้ได้เห็นเจมมาเป็นแบบว่า TikTok เยอะขึ้นเล่น TikTok มีอัด TikTok กันตลอดเลย
TikTok มันเป็นกิจกรรมก่อนเข้าฉากครับเหมือนเป็นการแบบ ที่อื่นเขาอาจจะแบบรวมตัวทำสมาธิ อาจจะ read through อาจจะแบบฮึบฮึบฮึบอะไรอย่างเงี้ยที่นี่เล่น TikTok ก่อนเข้าฉากเพื่อเป็นการเหมือนแบบ ละลายพฤติกรรมแล้วก็เป็นการทำให้ทุกคนแบบ คุ้นชินซึ่งกันและกันเลยประมาณนี้ครับ
อืมเหมือนแฟนๆได้เห็นเจมมาในลุคที่แบบว่าไม่ค่อยเห็นไงมาเต้นติ๊กตรง TikTok นั่นนี่นั่นไง
ใช่ผมว่าคนดูจะได้เห็นอะไรที่คล้ายๆ TikTok ในเรื่องนี้ครับ
อืมนี่ขออนุญาต
จะได้เห็น ครับ
ขออนุญาตถามนิดนึงว่าแฟนๆเขาก็บอกว่าอ่าดูจากทีทรง teaser แบบเนี้ยเจมมาการันตีได้ไหมว่ามุกมันไม่ฝืดแน่นอน
ผมยืนยันว่า มุกฝืดอ่ะอาจจะมีบ้างเพราะว่าตัวละครของผมอ่ะมันแบบซื่อๆอาจจะมีมุกฝืดจากตัวผมบ้างตัวดีการบ้าง เพราะความตั้งใจของตัวละครนะครับแต่ผมบอกเลยว่า มุกสถานการณ์หรือว่า มุกจากพี่ๆเขาอ่ะไม่ฝืดแน่นอนครับแล้วก็เบื้องหลัง หรือเคมีเนี่ย น่าสนใจมากๆครับ
อืมเจมมาคาดหวังกับละครเรื่องนี้ยังไงบ้างหลังจากสองเสน่หาแล้วก็มาเรื่องนี้เลย คาดหวังไหมเรตติ้งฟีดบง
ก็
feedback แบบเนี้ย
เหมือนเดิมครับคือก็อยากให้คนดูดูละครเราก็สนุกไปกับละครสนุกไปกับตัวละครนะครับอย่างเช่นสองเสน่หาคนก็ให้ feedback ในเรื่องของนักแสดงในเรื่องของตัวเรื่องได้ดีมากๆเหมือนกันเรื่องของ ลุคที่เปลี่ยนไปลุคของที่โตขึ้นอะไรเงี้ยเราก็อยากให้คนดูเขาดูเรื่องนี้แล้วเราเห็นลุคที่เปลี่ยนไปของเราเช่นกันอยากให้คนดูดูว่าเอ้ยเราก็มีมุมนี้เหมือนกันนะไม่ได้มีแค่มุมแบบเรียบร้อยหรือว่านิ่งๆเหมือนที่เห็นเวลาเราทำงานหรือเห็นใน ไอ จี ของเรา เราอยากให้คนดูเขาเขาเขาเห็นเราตรงนี้ด้วยเพราะ ปกติที่ผ่านมาเป็นเป็นเรื่องซีเรียสเป็นดราม่าเป็นแอคชั่นตลอดครับเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่เป็นผีและเป็น comedy ด้วยเพราะฉะนั้นก็อยากให้คนดูด้วยครับ
อืมเป็นละครผีแบบนี้ในกองมีไหมเจอกันบ้างไหม แบบว่าไม่มีเลยเหรอ
มีมีมีแต่แต่งกันเองมีแต่แต่งเป็นผีแล้วหลอกกันเองครับ มีแต่แต่คนใส่ costume ใส่นู่นใส่นี่แล้วก็มาเล่นกันเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นผีจริงหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่เจอ
อืมให้เล่าให้เล่าความประทับใจกับผู้จัดพี่หน่อยหน่อยเรื่องนี้เป็นไงบ้างเรื่องแรกกับเราด้วยไหม
เรื่องแรกพี่หน่อยน่ารักมากครับพี่หน่อยดูแลดีแล้วก็ดูแลทุกคนในเรื่องของแบบการกินการอยู่ดีมากแล้วก็ยัง support นอกกองด้วยนะคือพอนอกกองพี่หน่อยก็ยังแบบ โทรหาส่งอาหารมาให้คอมเมนต์ ไอ จี ตลอดจนถึงทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย ชวนไปกินข้าวที่บ้านคือคือเขาดูแลเป็นเหมือนครอบครัวแล้วทีนี้พอเราทำอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบ สนุกที่จะทำงานกับเขาแล้วก็ประทับใจในการทำงานพี่หน่อยมีทุกวันนี้ก็มีไลน์กลุ่มอะไรเงี้ยก็ยังแบบส่งส่งรูปโปรโมทให้กันกันตลอดเวลาแล้วก็ยังคุยกันอยู่ว่าแบบ ยังมีเวลามีรูปมาก็จะพูดถึงฉากเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่หลักๆก็จะคุยกันเรื่องอื่นมากกว่าครับ <laughs> ละครเออก็เดี๋ยวก็ก็รู้แหละว่าเดี๋ยวจะมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลักๆก็เมาท์มอยเรื่องอื่นกันมากกว่าครับ
อืมเพราะว่าเรื่องนี้จะเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่มาบอกว่ากู้หน้ากับสถานี
ผมว่าเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่สถานีนำเสนอให้คนดูดีกว่าจะใช้คำว่ากู้หน้าเพราะจริงๆแล้ว เอ่อ เราก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่จะไปทำอะไรแบบนั้นได้หรอกเราแค่ขอให้คนดูได้ดูผลงานเราก็ชื่นชอบก็พอแล้วครับส่วนกู้หน้าไม่กู้หน้าก็ก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วแต่ให้มันแล้วแต่ธรรมชาติเลยครับแต่ส่วนตัวเองไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มองว่าจะเป็นละครที่จะต้องมากู้หน้าหรือทำอะไรแค่เป็นละครที่คนดูดูแล้วแบบเออสนุกอะหัวเราะอะร้องไห้ กลัวแค่นี้เองต้องการแค่นั้นเลยครับ
อืมจบจากเรื่องนี้เห็นว่าเจมมาก็มีเรื่องต่อเลยก็คือหลังจากนี้ก็มี
เพราะรักครับละครเรื่องเพราะรักกับค่ายชลพีก็เป็นค่ายที่ไม่เคยทำงานด้วยเหมือนกันแล้วก็นักแสดง และผู้กำกับหลายๆท่านก็ไม่เคยทำงานด้วยใช่เคยเคยร่วมงานแค่แค่กับน้องนางเอกเรื่องนึงก็คือน้องพายก่อนหน้านี้นั่นเองแต่แต่นอกเหนือจากนั้นก็คือเป็นทีมใหม่เหมือนกันครับละครเรื่องดวงตาที่สามก็เป็นทีมใหม่เหมือนกันทุกอย่างใหม่ก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเออพอทำงานกับทีมใหม่ๆก็เป็นอะไรที่เราได้เรียนรู้ ซึ่งกันและกันเหมือนกันครับ
อืมเรื่องนั้นก็เปลี่ยนแนวไปเลยใช่ไหมครับเจมมาเป็นดราม่าไปเลยไหม
เป็นดราม่าแอคชั่นครับเป็นดราม่าแอคชั่นเป็นคือในเรื่องเราเป็น นักธุรกิจอสังหาที่มี background เป็น เป็นมาเฟียนิดนึงหมายถึงหมายถึงที่บ้านนะครับคนก็ต้องการที่จะทำร้ายแล้วฆ่าเราเยอะ ทีนี้นางเอกก็มาทำหน้าที่เป็นเหมือนกึ่งบอดี้การ์ดที่คอย เห็นคือนางเอกจะมี sense ว่าเห็นถึงอนาคตเห็นถึงอันตรายในอนาคตก็จะมีหน้าที่ดูแลพระเอก ดูแลครอบครัวนี้ให้ปลอดภัย
อืมเขาเรื่องนี้เจมมาจะบอกว่าเป็นป่าดันนางเอกใหม่ด้วยให้กับพาย
เคยเคยเป็นมาแล้วสองครั้งครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นเยน่ากับน้องจีน่าก็เคยเป็นมาแล้วก็
แล้วคนนี้เป็นคนที่สามไง
อันนี้ก็คนที่สามแต่ที่ผ่านมาก็ก็ยังดีที่ผมไม่ได้ทำงานกับทั้งใหม่ทั้งเอกใหม่แล้วนางเอกที่เคยร่วมงานกันด้วยแต่จริงๆน้องพายไม่ไม่ใหม่นะครับจริงๆน้องพายเก่งมากๆถ่ายละครมาหลายเรื่องแล้วแล้วก็หลายๆคนก็จะได้เห็นผลงานของเขาค่อนข้างเยอะผมบอกเลยว่าไม่ไม่ต้องเป็นป๋าดันเลยครับคือคือทำงานร่วมกันได้ดีเลยครับเพราะเขาตัวเขาเองก็เก่งมากๆอยู่แล้วครับ
อืมอันนี้ขออนุญาตถามนิดนึงแฟนๆอยากรู้ว่าอยากให้กลับมาคู่กับคิมเบอร์รี่อีกรอบนึงสองเซสองเซยังไม่จุใจเครียดเกินไปอยากได้เป็นแนวอื่นอันเนี้ยมีโอกาสไหมครับ
ก็ถ้ามีโอกาสก็ยินดีนะครับเพราะว่าการทำงานกับคิมเป็นอะไรที่สนุกมากๆเหมือนกันประทับใจเพราะว่าสนิทกันแล้วก็เคมีก็มีอยู่แล้ว แต่จากที่เคยจาก แต่ละเรื่องนะแต่แต่ด้วยความที่ว่าแต่ละเรื่องเนื้อเรื่องมันก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่องแรกเป็นโรแมนติกเรื่องที่แล้วเป็นผ่านมาเป็นดราม่าเรื่องต่อไปก็ต้องเป็นอีกแบบนึงหวังว่าจะได้มีโอกาสได้ทำ เล่นละครกับคิมอีกครับ
ช่วงนี้โควิดเจมมาไปทำอะไรบ้างครับอยู่บ้านหรือว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างเอ่ย
กิจกรรมก็จะอยู่บ้านหมดทุกอย่างเลยครับตอนนี้คือทุกอย่างที่ผมทำไม่ว่าจะเป็นแบบซ้อมกอล์ฟ ออกกำลังกายอะไรเงี้ยกินข้าวทุกอย่างก็จะอยู่ที่บ้านหมดเลยหรือไม่ก็ถ้าไม่อยู่บ้านตัวเองก็อยู่บ้านของผู้จัดการก็คืออยู่ใกล้ๆกัน ครับจะอยู่อยู่แค่นี้เพราะว่ารู้สึกว่าต้อง ใช้ชีวิตให้ปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองเพื่อเพื่อการทำงานแล้วก็เพื่อคนที่เรารักด้วยครับ
แล้วอย่างพวกงานพรีทรงพรีเซนเตอร์เนี่ยครับมีผลกระทบไหมครับงานยังเหมือนเดิมไหมหรือว่า
เออโชคดีที่ว่าก่อนหน้านี้ผมถ่ายพวกงานพวกนั้นไปหมดแล้วครับมันก็เลยยังมีงานแบบปล่อยมาเรื่อยๆให้เห็นแต่สำหรับณตอนนี้ถึงอนาคตก็เอ่อทุกอย่างก็ต้องมีเรียนไปตามมาตรการของการถ่ายทำ
อ่าสุดท้ายอยากให้เจมมาฝากละครแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่วงนี้
อ่าเราพูดสถานการณ์ก่อนก็ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดนะครับ อดทนดูแลตัวเองดูแลคนที่เรารักขอให้เรา เขาเรียกว่าอะไรครับเก็บ ความเป็นสุขภาพที่ดีของเราเพื่อที่วันหนึ่งเมื่อทุกอย่างมันพ้นไปแล้วเราจะได้กลับไปทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ สู้ๆกับทุกๆอย่างนะครับผมว่าทุกคนคงเครียดไม่มีใครไม่เครียดหรอกในช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้อยู่กับปัญหาให้ได้แล้วก็แก้ปัญหา ที่มีให้ให้ได้เต็มที่นะครับแล้วอย่าลืมถ้ามีโอกาสก็ดูละครเรื่องดวงตาที่สามด้วยนะครับเผื่อจะได้คลายเครียดบ้างเวลา ในยามที่เครียดแบบนี้ครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับเจมา
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอติดตามผลงานครับ
ครับโชคดีนะครับดูแลสุขภาพด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรียกว่าเป็นการโคจรกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งสำหรับหนุ่มเจมส์มาและสาวมิวนิษฐาบอกเลยว่าน่ารักเคมีลงตัวมาก งานนี้แฟนๆก็มาร่วมลุ้นว่าทั้งคู่จะสู้คนและผีครองคู่กันได้อย่างไร ติดตามละครเรื่องดวงตาที่สามได้ทุกวันจันทร์ถึงวันอังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องสามกดสามสิบสามนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิงไลฟ์กลับมาพบกันได้ใหม่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปทาง Facebook Dara Daily .com และ YouTube Dara Daily Official ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ